ครั้งนี้ที่นี่อ่างทองนะครับจะพาคุณผู้ชมได้มาที่ร้านบะหมี่ที่ทั้งอร่อย และก็คุ้มค่าแบบจุกๆ ต้องยกให้กับร้านนี้เลยครับ ร้านบะหมี่จับกังอำเภอวิเศษชัยชาญต้องบอกเลยครับว่าร้านนี้ไม่ธรรมดาครับ อร่อยประทับใจจริงๆ กับเมนูบะหมี่จับกังในราคาเพียง 35 บาท ใส่แบบจัดเต็มไม่มีกั๊ก เห็นแบบนี้คือใส่บะหมี่ 3 ก้อนนะครับ หมูแดงนุ่มๆ และน้ำหมูแดงที่ราดมานะครับก็มีรสชาติหวานอร่อยแบบลงตัว บอกเลยครับว่าสั่งชามเดียวแบบนี้อิ่มอย่างแน่นอนครับ หรือถ้าใครยังไม่อิ่มนะครับก็สามารถสั่งเพิ่มจำนวนก้อนบะหมี่เข้าไปได้เลยนะครับ อยากได้กี่ก้อนก็สามารถสั่งได้เลยครับ หากใครที่สนใจอยากจะมาชิมบะหมี่จับกังอร่อยๆแบบนี้ สามารถเดินทางมาได้นะครับ จากบริเวณของสี่แยกวิเศษชัยชาญ ให้เราเลี้ยวซ้ายมานะครับ มาเพียงเล็กน้อย ร้านบะหมี่จับกังวิเศษชัยชาญนั้น จะอยู่ก่อนถึงทางเข้าวิเศษสบายรีสอร์ทร้านอยู่ริมถนนสังเกตได้ง่ายครับ มาพิสูจน์ความอร่อยกันได้เลยนะครับ ร้านนะครับจะเปิดตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึงบ่าย3โมงครึ่ง จะหยุดเฉพาะวันที่ 1 และ 16 ของแต่ละเดือนนะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่พี่หนูนา หมายเลขโทรศัพท์ 092 834 0189 ได้เลยนะครับ